ตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน วัน
เมืองไทยของเราเป็นเมืองที่น่าอยู่ ผู้คนก็มีน้ำใจในทุกๆที่ ให้ผมช่วยนะครับ ชอบช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ป้าปื้อครับ แม่ไข่พะโล้มาฝากครับ
ขอบใจจ้ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
อย่าปล่อยให้ความดีงามของคนไทยกลายเป็นเพียงภาพในอดีต
มาช่วยกันทำให้เมืองไทยน่าอยู่เหมือนเดิมนะครับ นะครับ
ถ้าพูดถึงขอนแก่นเศรษฐกิจก็มีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆ คือในระดับที่ดีมากแล้วก็อยากให้พัฒนาขึ้นไปอีกนะคะ แต่ก็อยากให้ยังคงความเป็นขอนแก่น ยังคงความเป็นวัฒนธรรมไทย ยังคงความเป็นอีสานอย่างนี้นะคะ
มีการค้าขายเพิ่มมากขึ้น หมายถึงว่าขายอะไรก็ขายดีขึ้น แล้วก็อยากให้ทางรัฐบาลทางรัฐเพิ่มค่าครองชีพให้กับ ประชาชน แล้วก็พนักงานของรัฐ หรือว่าพนักงานเอกชนค่ะ เพื่อจะได้มีการใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยที่คล่องตัวมากขึ้นนะคะ
ให้มีพัฒนาทางคมนาคมเป็นหลัก เพราะว่าการคมนาคมเนี่ยจะเป็นพื้นฐานหลักในการพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัดขอนแก่น
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพูดคุยกันต่อนะคะถึงเรื่องของการเดินหน้าประเทศไทย แล้วก็เดินหน้าจังหวัดขอนแก่นนะคะให้ก้าวเข้าสู่การเป็นมหานครทางด้านเศรษฐกิจอีกจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยแล้วก็ของภูมิภาคนะคะ วันนี้เรายังอยู่กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางด้านเศรษฐกิจทั้งหมดในจังหวัดขอนแก่นนะคะ และเราจะมาเริ่มพูดคุยกันเลยค่ะคุณผู้ชมคะเกี่ยวกับเรื่องของการเดินหน้าจังหวัดขอนแก่นจะดำเนินการไปอย่างไรเบื้องต้นนะคะท่านผู้ว่าคะยุทธศาสตร์ของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของขอนแก่นเนี่ยเรามีแผนมียุทธศาสตร์กันยังไงคะ
ก็ต้องนำเรียนนะครับว่าขอนแก่นเองเนี่ยมีอัตลักษณ์หรือมีบุคลิกเมืองเป็นศูนย์กลางความเจริญนะครับในภูมิภาคโดยศักยภาพเองก็คือเรื่องการขนส่งโลจิสติกนะครับเพราะว่ามันอยู่บนเส้นทาง East West นะครับแล้วก็อยู่ในความเจริญของประเทศในลุ่มแม่น้ำโขง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแกนที่จะส่งเสริม แล้วก็จะเสริมด้วยอุตสาหกรรมสีเขียวนะครับและสุดท้ายก็คือความเป็น MICE City เป็นอุตสาหกรรมที่ รวมทั้งการท่องเที่ยวรวมทั้งการประชุมรวมทั้งการเจรจาธุรกิจ อันนี้เป็นอีกระดับหนึ่ง
ค่ะ
นะซึ่งต่างกับบุคลิกเมืองอื่นซึ่งอาจจะบอกว่าเป็นอุตสาหกรรม
อืม
นะครับเราเลือกตรงนี้เพราะว่าเรามีทั้งชนบทแล้วก็มีทั้งเมืองและการก้าวไปสู่สากล
ค่ะ
ตั้งแต่ระดับอาเซียนและภูมิภาค ดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมเล่ามาเนี่ยนะครับ ท่านจะเห็นโรดแมพว่าในที่สุดเนี่ยเราเป็นไม้ของประเทศไทย
ค่ะ
นะฮะเป็นอุตสาหกรรมไม้และต่อไปเราก็ต้อง กล้าคิดที่จะเป็นไม้ในอาเซียน
อืม
นะครับเพื่อให้ภูมิภาคต่างๆเนี่ยก็เข้ามาเจรจาธุรกิจแล้วก็พูดคุยกันนะครับดังนั้นสิ่งสำคัญคือคนในมหานครแห่งนี้จะต้องมีคุณภาพนะครับ
ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยดีใจฮะภาคเกษตรมีการบริหารจัดการ
ค่ะ
ไม่ใช่ลุกขึ้นมาก็ทำการเกษตรเลยนะครับอันนี้เป็นระดับที่เราต้องพาไปด้วยนะครับ
อือฮึ ค่ะภาพที่หลายๆคนเห็นนะคะอาจจะประเมินออกว่าจริงๆแล้วขอนแก่นเนี่ยเป็นจังหวัดทางด้านเศรษฐกิจที่ขยายตัวได้เร็วมากล่าสุดสถานการณ์ทางเศรษฐกิจเป็นยังไงบ้างคะทางแบงก์ชาติค่ะ
ครับถ้าถามบอกว่า เศรษฐกิจของขอนแก่นเป็นอย่างไรนะครับบังเอิญของแบงก์ชาติอย่างที่บอกนะครับว่าเราดูภาพรวม แต่ทีนี้ถ้าดูของภาคเนี่ยเศรษฐกิจในช่วง4 เดือนที่ผ่านมาอาจจะชะลอบ้างนะครับ
อืม
แต่หลังจากที่มีการประกาศเดินหน้าประเทศ ก็ความเชื่อมั่น
ค่ะ
ที่สำคัญคือความเชื่อมั่นดีขึ้นเห็นค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ
ก็เกี่ยวกับเรื่องร้านค้าห้างสรรพสินค้า ก็ตัวเลขดีขึ้นนะครับไอ้ตรงนี้จะเห็นชัดเจนแล้วเท่าที่ดูเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยความเชื่อมั่นเนื่องจากความไม่ชัดเจนเกี่ยวกับโครงการขนาดใหญ่หลายๆโครงการเนี่ยก็เลยทำให้ผู้ลงทุนเนี่ยชะลอการลงทุนไปนะครับ
ค่ะ
แต่หลังจากนี้เท่าที่ประเมินดูเนี่ยถ้ามีความเชื่อมั่นลงมานโยบายทางการชัดเจนเนี่ยคิดว่าจะมีการเติบโตไปได้ค่อนข้างดีนะครับในส่วนนี้
ค่ะ
แล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยขอนแก่นเองเนี่ยเป็นจุดผ่านที่เป็นศูนย์กลางของประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
เพราะฉะนั้นจุดหนึ่งที่ช่วยเราเนี่ยก็คือประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ค่ะ
การค้าเนี่ยก็เติบโตขึ้นตลอด ส่วนในแง่ของประชาชนเนี่ย ทางแบงก์ชาติเองเนี่ยก็พยายาม ที่ดูตัวเลขเนี่ยที่เป็นห่วงหน่อยหนึ่งก็คือ แนวโน้มของ สินเชื่อ ค่อนข้างจะโตเร็วกว่ารายได้ไอ้ตรงนี้
ค่ะ
อันนี้เราก็พยายามว่าเราจะมีทั้งเชิงรับและเชิงรุกนะฮะการทำงานของแบงก์ชาติในเชิงรับเราก็พยายามว่าโอเคถ้า มีลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้บริการทางการเงิน
ค่ะ
เราก็จะมีศูนย์ที่รับเรื่องร้องเรียน
อ
นะครับโทรืมาที่12
ม
13 13 ได้ 12 13 นะครับแล้วในเชิงรุกเนี่ยเราก็พยายามไปให้ความรู้เพื่อสร้างภูมิต้านทานให้แก่ประชาชน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะมีออกให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง การใช้บริการทางการเงินอย่างไรถึง
อืม
จะไม่ถูกเอาเปรียบนะครับ
ค่ะ ก็เป็นการสะท้อนออกมาถึงเรื่องของความเชื่อมั่นทางด้านเศรษฐกิจของพื้นที่ภาคอีสานรวมไปถึงจังหวัดขอนแก่นด้วยนะคะมาดูในส่วนของภาคอุตสาหกรรมกันบ้างค่ะท่านคะ เป็นจริงอย่างที่ทางแบงก์ชาติบอกมาไหมคะเรื่องของการเชื่อมั่นที่กลับมาแล้วหลังจากที่ ปัญหาต่างๆเนี่ยได้เริ่มยุติลงไป
ณเวลานี้นี่เนี่ยในส่วนของภาคอุตสาหกรรมสถานการณ์ในภาพรวมของสถานประกอบการนี้เนี่ยบรรยากาศดีขึ้น
อืม
อดีตที่ผ่านมาอาจจะมีความไม่เข้าใจกันของ
ค่ะ
คนในสถานประกอบการพนักงานคนนี้คิดอย่างนั้นคนนั้นคิดอย่างนี้ขัดแย้งกัน
ค่ะ
แต่หลังจากเดี๋ยวนี้ที่ผ่านมานี้เนี่ยทุกคนจะมีความรู้สึกคุยกันได้
อืม
สบายอกสบายใจนะครับตัวผู้ประกอบการเองเนี่ยมองภาพรวมเรารู้สึกดีครับความเชื่อมั่นเรากลับมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
การปกครองดูแลลูกน้องในสถานประกอบการเรานี้ไม่มีความขัดแย้งเดี๋ยวนี้พูดคุยกันได้เพราะฉะนั้นอย่างที่ทางแบงก์ชาติพูดว่านักลงทุนที่กำลังจะมาอาจจะเคยสะดุดบ้างชะลอบ้างตอนนี้เราได้ยินมาแล้วว่า
อืม ค่ะ
อาจจะมีโรงงานผลิตรถยนต์มาผลิตในขอนแก่นอีกไม่นานนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นความเชื่อมั่นตรงนี้เนี่ยในส่วนของนักลงทุนหรือภาคอุตสาหกรรมนี้เนี่ยเราเชื่อมั่น
อืม ค่ะ
และ ความเข้มแข็งเป็นฐานเดิมของจังหวัดขอนแก่นในภาคเศรษฐกิจอุตสาหกรรมหรือการค้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราโชคดีเรามีความเข้มแข็งเป็นฐานเดิมอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อือฮึ
ผลกระทบจากภายนอกผลกระทบจากภาพรวมของเศรษฐกิจโลกนี้เนี่ย
ค่ะ
เราจะได้รับผลกระทบไม่มากนัก นะครับ
อืม
จากนี้ไปเราจะเห็นว่า ภาพตัวเลข GDP ของจังหวัดขอนแก่นจะกระเตื้องขึ้นเรื่อยๆทีละระดับทีละระดับนะครับรถแมพของคสช.นี้เนี่ยถ้าเป็นไปตามที่วางแผนไว้เนี่ยเราเชื่อมั่นว่าขอนแก่นเราเนี่ยไม่แน่นะครับอาจจะเป็นอันดับหนึ่งของอีสานก็ได้ตอนนี้เราอาจจะ2อยู่นะครับอุตสาหกรรมที่เราอยากได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ว่าบอกละเราอยากได้กรีน
อือฮึค่ะ
อุตสาหกรรมที่เป็นเฮฟวี่ที่เป็นใช้สารเคมีเยอะๆนะครับที่มีสร้างมลภาวะเยอะๆเรียนตรงๆเราไม่อยากได้
อือฮึ
เราอยากได้เฉพาะอุตสาหกรรมที่มีการดูแล protect ด้าน pollution
ค่ะ
ให้กับสังคมของคนในขอนแก่นนะครับเราหลีกหนีอุตสาหกรรมไม่ได้เพราะอุตสาหกรรมเป็นหนึ่งในปัจจัยชีวิตของมนุษย์แล้วทุกอย่างที่เรานั่งอยู่รอบตัวแล้วอุตสาหกรรมแทบทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเราจะ
ค่ะ
balance มันอย่างไรที่ให้เขามาอยู่กับเราขณะเดียวกันการสร้างความสุขหรือผลกระทบกับประชาชนในพื้นที่ให้น้อยที่สุดหรือให้แทบไม่มีเลยเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่ทางภาคอุตสาหกรรมกับทางจังหวัดเนี่ยต้องช่วยกันแล้วรักษา
ค่ะ
balance ตรงนี้ให้ได้
ค่ะนี่ก็เป็นในมุมของภาคอุตสาหกรรมนะคะไปดูเรื่องของการค้ากันบ้างค่ะคุณผู้ชมคะในส่วนของหอการค้าเองเนี่ยธุรกิจในขอนแก่นเนี่ยก็น่าจะเห็นภาพในส่วนของการเติบโตกันพอสมควรไม่ว่าจะห้างค้าปลีกขนาดใหญ่ห้างสรรพสินค้าที่มาลงทุนกันที่นี่มากขึ้น การค้าการขายในขอนแก่นตอนนี้เนี่ยสภาวะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ช่วง
ตั้งแต่หลังมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยฮะ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าบรรยากาศอารมณ์ของคนค้าขายเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าทางปัจจุบันเนี่ยอาจจะยังไม่มีอะไรเข้ามามากมายนะฮะเพราะว่า เงินไม่มีการเงินจ่ายเงินค่าข้าวมีงบประมาณอะไรเริ่มออกมาแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันทำให้บรรยากาศดีขึ้นก็คือว่าคนเริ่มมองเห็นทิศทางมองเห็นทางออกเห็นอนาคตนะครับว่ามันจะไปทางไหนนะฮะทีนี้ก็ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็รู้สึกว่าบรรยากาศการค้าก็คึกคักขึ้นนะครับสิ่งที่คิดว่ามันทำให้การจับจ่ายดีขึ้นเนี่ยก็คือว่าเขามีความเชื่อมั่นในรายได้ในอนาคตมากขึ้นนะฮะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือจริงๆเราก็มองมาตั้งนานแล้วฮะว่าในภาคส่วนต่างๆในเศรษฐกิจเราเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องก้าวไปด้วยกันนะฮะแต่ละภาคส่วนจะต้องมีความเกื้อกูลกันนะฮะแล้วก็อย่างเช่นตอนนี้หอการค้าเราเองเราไปทำโครงการ1ไร่1แสนนะฮะไปยกระดับรายได้ของเกษตรกรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เราก็มองว่า โครงการนี้ถ้าประสบความสำเร็จเนี่ยเกษตรกรเขามีกำลังซื้อมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นปัญหาต่างๆในสังคมมันก็จะลดน้อยลงแล้วก็พูดถึงว่ากำลังซื้อจาก กลุ่มเกษตรกรเนี่ยเป็นกำลังเป็นฐานที่ใหญ่นะฮะถ้ากลุ่มนี้เขามีกำลังซื้อมีฐานะดีขึ้นเนี่ยเศรษฐกิจการค้ามันก็จะขยับตัวดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นการแสดงความมั่นใจของทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นสภาอุตสาหกรรมแล้วก็ทางสภาหอการค้านะคะแต่ว่าในส่วนของผู้ประกอบการ SME ล่ะคะ เป็นส่วนขับเคลื่อนเป็นเฟืองตัวสำคัญเลยทีเดียวตอนนี้มีความพร้อมแค่ไหนคะที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นศูนย์กลางทางการค้าการขายทางภาคอุตสาหกรรมของทางอาเซียนนะคะ
คือในส่วนของกลุ่ม SME เรานะครับได้มีการมองว่าเนื่องจากปัญหา การเมืองที่ผ่านมาเศรษฐกิจที่ชะลอตัวนะครับ
ค่ะ
ณตอนนี้ส่งผลให้ กระทบต่อกำลังซื้อของผู้บริโภคนะครับซึ่งส่งผลกระทบกับผู้ประกอบการ SME นะครับที่ทำให้ค่าครองชีพเนี่ยมีอัตราที่สูงขึ้นทำให้ผู้ประกอบการก็มีปัญหาในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผู้ประกอบการ SME ตั้งข้อสังเกตได้ว่า ค่าครองชีพที่ว่าข้าวของราคาแพงสูงขึ้นนั้นแต่มันสวนทางกับอัตราเงินเฟ้อที่มีอยู่นะครับจากการจะฝากทาง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบหน่อยว่า อัตราค่าครองชีพที่สูงขึ้นนั้นมันเกิดจากอะไร
อืม
คือต้นน้ำหมายถึงวัตถุดิบ
ค่ะ
กลางน้ำกระบวนการผลิตหรือปลายน้ำคือผู้ประกอบการว่ามันส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคยังไงในส่วนของ SME เราเนี่ยมองว่าถ้าเราสามารถปรับในส่วนควบคุมค่าครองชีพขึ้นมาได้เนี่ยนะครับจะทำให้การประกอบการของ SME นะครับจะมีกำลังซื้อที่มากขึ้น
ค่ะ
ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ย มาตรการที่รัฐบาลนะครับได้ทำก็หรือคสช.ได้ทำเนี่ยก็เป็นมาตรการการตรึงราคาสินค้าจากกระทรวงพาณิชย์นะครับซึ่งมันเป็นมาตรการระยะสั้นนะครับซึ่งในระยะยาวทาง SME เรามองว่าสิ่งที่จะทำให้ลดค่าครองชีพนะครับได้มากขึ้นเนี่ยควรจะเป็นเรื่องการปรับโครงสร้างพลังงานนะครับค่าแก๊สค่าน้ำมันตรงจุดนี้
ค่ะ
จะทำให้ต้นทุนของผู้ผลิตผู้ประกอบการวางแผนเรื่องต้นทุนการวางราคา รวมถึงการประมาณการรายได้ของ SME เนี่ยจะได้มีความชัดเจนมากขึ้น
ค่ะก็เป็นข้อเสนอแนะจากทางฝั่งของ SME นะคะแต่ว่าอีกอุตสาหกรรมหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยแล้วก็เป็นอุตสาหกรรมที่น่าจะสร้างเม็ดเงินเข้าทางจังหวัดขอนแก่นได้พอสมควรเลยทีเดียวนั่นก็คืออุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะ มีการพัฒนากันไปค่อนข้างรวดเร็วในส่วนของอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
ครับ
ณวันนี้ไปอีก5 ปีข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็อย่างที่ทุกท่านได้พูดถึงนะฮะเรามีศักยภาพที่สูงนะครับ
ค่ะ
โดยเปรียบเทียบกับจังหวัดอื่นหรือภาคอื่นนะครับเรารุกออกไปครับรุกออกไปก็คือเราไปทำตลาดฮะเรามอง AEC เนี่ยเราไม่ได้มองภาพรวมทั้ง10ประเทศ
ค่ะ
เรามองคือเพื่อนบ้านเรามอง ลาวเรามองเวียดนามมองพม่าแล้วก็กัมพูชาครับซึ่งในกลุ่มประเทศเหล่านี้เราถือว่าเรามีความพร้อมครับในเรื่องอุตสาหกรรมท่องเที่ยวมี สิ่งอำนวยความสะดวกที่ดีกว่ามีถนนหนทางมีการเข้าถึงที่ง่ายมีสนามบินที่สะดวกสบาย
ค่ะ
ทีนี้เราก็ใช้ศักยภาพตรงนี้แหละครับที่จะพัฒนาในเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวครับเราพยายามที่จะผลักดันให้เกิดเที่ยวบินระหว่างประเทศครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เกิดเป็นประจำเราก็มีการทำเช่าเหมาลำครับไปลาวบ้างแล้วเร็วๆนี้เราก็จะไปที่จีนหรือไปฮ่องกง สิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นศักยภาพอีกด้านหนึ่งก็คือชาวต่างชาติครับที่อยู่ในขอนแก่นนี่แหละครับ
ค่ะ
เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเขาเลือกที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ที่ขอนแก่นหรืออีสานเนี่ยนี่ก็มีเหตุผลทำไมครับเพราะว่า
ค่ะ
อีสานบ้านเราขอนแก่นเรามันน่าอยู่ครับค่าครองชีพผมใช้คำว่าคุ้มค่านะครับไม่ได้บอกว่าถูกนะฮะ
ค่ะ
กินอยู่ก็เราคุ้มค่ากว่าเนี่ยครับแล้วคนครับคนอีสานคนขอนแก่นเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีครับนี่แหละครับเราจะมีสมาชิกกลุ่มนี้เข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรามองเห็นตรงนี้ทำให้เกิดความร่วมมือกันที่จะพัฒนาให้เขามาช่วยประชาสัมพันธ์เราในด้านต่างๆ
มีคำถามขึ้นมาว่าตอนนี้ขอนแก่นพร้อมหรือยังที่จะทำตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติให้มา
ครับ
ท่องเที่ยวแล้วก็มาปักหลักอยู่ที่ขอนแก่น
ครับ เราพร้อมครับเราเจรจากับสายการบินลาวเจรจากับสายการบินไทยทั้งไทยสมายทั้งแอร์เอเชียนะครับปัญหาก็คือเครื่องบินก็ไม่พอครับตอนนี้ศักยภาพของผู้โดยสารของจังหวัดขอนแก่นครับมีการสำรวจออกมาแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีศักยภาพสูงครับอีก5ปีผู้โดยสารจะเป็น2เท่านะครับจากตอนนี้อยู่ที่ประมาณปีละ 5-6 แสนคน
ค่ะ
เดือนละประมาณ 50,000 เนี่ยฮะ
ค่ะ
อีก5ปีจะเพิ่มเป็น2เท่านั่นก็คือ อะไรจะตามมาอีกมากมายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอนแก่นได้รับเป็น MICE City แห่งที่ 5 ของประเทศไทย ต้องถือว่า
ค่ะ
เป็นโอกาสของจังหวัดขอนแก่นในการเดินหน้าที่จะทำให้ภาคต่างๆในจังหวัดขอนแก่น มีความเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่ครับ
เราประเมินศักยภาพของขอนแก่นเนี่ยที่จะขับเคลื่อนไปข้างหน้าเรามีข้อเสนออะไรไหมคะที่อาจจะทำให้การขับเคลื่อนนั้นสามารถทำได้อย่างรวดเร็วแล้วก็คืนความสุขให้กับคนขอนแก่นได้มากที่สุดอะค่ะ
จังหวัดขอนแก่นเองเนี่ยเรามีจุดเด่นที่ไม่ว่าเราจะทำอะไรหรือขยับ สิ่งหนึ่งที่จะมองเห็นก็คือขอนแก่นโมเดล
ค่ะ
คำว่าโมเดลตรงนี้เรามีทั้งจุดเรามีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่อาจจะมองและดูว่าไม่ดีแต่เราเป็นจุดเด่นเขาถึงได้มอง
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เรามีความเป็นหนึ่งเดียว
ค่ะ
ในการที่จะทำอะไรไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจเราพร้อมที่จะทำอะไรไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
ถ้าเราไม่เด่นเขาไม่พูดถึง เพราะฉะนั้นตรงนี้เองที่ผมถึงบอกว่าขอนแก่นเนี่ยเป็นเมืองที่ถ้ามีการเจริญก้าวหน้าหรือมีการพัฒนาในด้านการค้าธุรกิจอะไรเนี่ยเราพร้อมที่จะไปเป็นเบอร์หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ในภาคอีสานครับ
ค่ะเราก็ได้เห็นนะคะทั้งในส่วนของยุทธศาสตร์เองความเชื่อมั่นที่กลับมาฟื้นคืนมากขึ้นในส่วนของภาคอุตสาหกรรมการค้าการขายรวมไปถึงการท่องเที่ยวการให้ความร่วมมือกับภาคเอกชนด้วยเนี่ยนะคะทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้นะคะสะท้อนให้เห็นถึงก้าวต่อไปที่จะนำมาซึ่งความปรองดองของคนในจังหวัดและจะกลายเป็นพลังที่ขับเคลื่อนนะคะทั้งในส่วนของเศรษฐกิจสังคมของทางจังหวัดขอนแก่นให้เดินหน้าไปข้างหน้าได้อย่างดีที่สุดแล้วนี่นะคะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเดินหน้าประเทศไทยสำหรับวันนี้ค่ะ
เรา